กินพิซซ่าครัวซองครั้งแรกในไทยค่ะทุกคน เป็นเมนูใหม่ของร้าน The Pizza Company รอบเนี้ยเขาเอาแป้งครัวซองมาทำพิซซ่าทั้งถาดทั้งชิ้นเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ สาม หน้าใหม่ เริ่มต้นถาดละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเองค่ะทุกคน หน้าแรกเป็นหน้า pepper ham bacon cheese เสิร์ฟมาแบบร้อนๆเลยค่ะ ตอนนึงขึ้นมานะคะ จะเจอหน้า pepper ham ชิ้นโตมาแบบหน้าล้น แล้วตัวแป้งเขามีโพรงแบบครัวซองถูกต้องมาก ตอนกัดเข้าไปนะคะ จะได้กลิ่นเนยแบบพรีเมียมค่ะ ตัวแป้งคือกรอบฟูสุดๆ
อืม อืม
แล้วตอนฉีกแป้งออกมานะคะ จะมีความเหนียวนุ่มข้างในเหมือนเรากินครัวซองจริงๆเลยค่ะทุกคน แล้วตอนกัดนะคะ คือกรอบฟูมากๆค่ะทุกคน ยิ่งกัดยิ่งเพลินค่ะ ต่อมานะคะเป็นหน้าไก่อบซอสครีมเห็ดที่หน้าเขานะคะ
อืม
จะเป็นเนื้อไก่แบบชิ้นใหญ่นุ่มค่ะ ผสมหน้ากับเห็ดมาแบบล้นๆนะคะ
อืม
ตัวซอสครีมเห็ดจะมีรส creamy นัวแล้วก็กินเพลินมาก
อืม
และถาดสุดท้ายนะคะ จะเป็นหน้า Hawaiian ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างแป้งพิซซ่าครัวซองนะคะ กับหน้า signature รสชาติคลาสสิกที่เป็นหน้า Hawaiian ตัวนี้จะมีความเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็จะมีแฮมสับปะรดแล้วก็เบคอนรวมกันนะคะ ยิ่งกินคู่กับแป้งครัวซองนะคะ อยากจะบอกว่ามันลงตัวมาก